ครับสบายดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องอายุด้านสาก,กลสภาพล่าไปนี้นะข้าวขาวนำคล้องตอนเนื้อข้องล่ามาหอดแล้วนะมาไปบฟังฟังไป น้าพ่อแม่พี่น้องเรเย็นโคลแบ่งน้ำกันโคหน่ำคลองตอนเหนือคลองลาวเวียดนามแานย่างห่วงทุกคน ฟังใส่ขลองครัวเนาะมันนะโอ้จนเหนื่อยเหือ คนเหินเห่อเหินเห่อฟังไปฟังของเมียนมาฟังของเมียนมานะฟังมา เคืย้ายของพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาเล่ามาจำก็ไม่เคยมาเห็นบ่ามาจากเถือ่อโคโมเมตผาเปลาว เมียนมามาจากเถอมาเธอนี่เธอเดียวเป็นขังแรกในชีวิตนะอ่าเะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งนํากันโคเมตรภาพเราเมียนมานะฮะ ันนี้เนาะเป็นทางเนื้อคลองแม่น้ำคลองคลองแม่น้ำคลองเนาะไปฝั่งควาฝั่งประเทศลาวเนาะไปฝั่งสายเป็นฝั่งของประเทศเมียนมามเนาะไปนองเนาะเบิกน,น้ำกันเนาะอะ่าไป จะเป็นด้านด้านทาเหือนั่นนะเนาะคนนันนนเนน้เป็นบานเป็นเฮนเป็นธรรมศาสตร์คล้องประเทศด็นมา ทั้งไตไปลองไปทางแม่น้ำคลองเราลองเลยเนาะโอ้อยนังงับคนะสบสแดนสด<ะ>งนี่มันสแสดงนะ ตัวนี้เป็นป่ายบอสน่าจะเป็นป่ายอยู่ไยเดนเระวังลาวกัมเมียนมาอฝากนี่ก็มีน่าจะเป็นไยแดนเนอะนี่น่าจะเป็นไยแดน มือเทวะไปท้ายเลยถ่ายกันไปเอา้าฟางโคกประมาณนี้เนาะลงกว้างกับประมาณ m, นะ 7, เจ็ดเมตรเนาะเจ็ดหรือประมาณสิบเมตรทางนอกประมาณสองเมตรนะให้คนเที่ยวใอ,อ้เรื่องอันกัวเนาะในเฮือนได้มาไดท่ามพนักง,งานท่ามเจนะ้าหน้าที่อยู่ฟังเล่า,นะนนะาอ่ะในเฮือนน้ำมาะหอดอยากมาเที่ยว ได้บอสน้ำเพิ่นว่าก็ไปได้แต่ว่าบ่ให้ยขามแดนเพราะนั้นมันมีแดนเดียเด๋ยวเพื่อนำการน้อยแดนแดนมีอย,ย,ยู่บนเพิ่นอันป่ายเนาะป่ายฮันเพิ่ะนั้นมันแดนกลางบ่ใบกายไปเด้อเพิ่่นวาขอจำเฮาพอเฮาก็จำเป็นกายไปบ่ได้นะ ันเป็นกายไป,ป่ได้ไปตึกเต้นานเอาก ot, ็พวกเฮามันเป็นจะไรกลับขืนมาคือเกา่ากนะมะ<า>ม,มอยากไปเฮี่นประเทศเมียนมาเพื่อนก็ไปขามไปอยากขามไปเบิ้งฟังนั่นเนาะทางประเทศเมียนมามันเป็นแนวใดเพื่อนเบื่อขามไป อยากเห็นจริงๆเลยเอา,เอา,เอา,เอามาเบอร์โคมิตรภาพลาวเมียนมานัางกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งคลิปนี้ขอให้มีความสุขทุกตลอดทุกเทวาราธิการนะพ่อโจเพลงซ้ำนี้ในอีพีนี้ในคลิปนี้นะข้อกล่าวคำว่าสบายดี